รถเข้าใหม่มากันอีกแล้วครับกับ Toyota Altis 1.8 Esport คันนี้เปิดราคาอยู่แค่ 449,000 บาท หรือผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครที่มีรายได้อยู่ประมาณ 17,000 บาทสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว มากับพร้อมสีเทาดำเลยค่ะคันนี้นะ บอกเลยว่ายังไม่ได้อบสปา ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีนะคะเพิ่งเข้ามาก็นำจับมารีวิวให้แล้วเพราะราคาโดนใจมากๆ และสียังสวยแน่นอน บอกเลยว่าขัดเคลือบสปาแล้วสีสวยกว่านี้เป็นร้อยเท่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เราอยู่ฝั่งสำนักงานใหญ่ครับ เสรีไทย 68 แยก1นะคุณพี่อ่ะจับเจ้าคันนี้มาให้เลย คุณพี่ที่กำลังมองหาเจ้า Toyota Altis คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะจ๊ะสำหรับไฟคู่หน้านะครับมาแบบใสๆกริบๆไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ ทั้งสิ้นนะ มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าได้เป็นสีดำดีไซน์สวยมากๆเลยและเข้ากับตัวรถได้ดีเลยนะคะคุณพี่จะเห็นได้เลยว่าคมสันของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงหรือด้านข้างเส้นสายแนวมาแบบคมๆกริบแล้วก็สีน่ะไม่มีสีด่างพร้อยเลยนะคะ เป็นสีเดิมทั้งคันแน่นอน อันนี้เรา warranty โครงสร้างของตัวรถให้เลยนะจ๊ะคุณพี่ มากับพร้อมตัวยางปี 22 นะ แต่คุณพี่ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวบูเปลี่ยนให้จัดการให้ทั้งหมด 4 เส้นแน่นอนนะ ลายล้อแม็กยางเป็นสี two-tone ครับ สีสวยเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอนนะ เดี๋ยวพี่มาดูตัวโช้คของเขากันบ้างสำหรับตัวนี้ตัวโช้คนะครับ พี่จะเห็นได้เลยว่าไม่มีสนิมเกาะนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังใช้งานกันได้แบบยาวๆ ตัวโช้คใช้งานกันได้แบบ ยาวๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ตัวกิ๊บต่างๆนะครับ ไม่มีการถูกงัดแงะใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังคุณพี่จะเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับกระจกด้านข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วด้วยนะคิ้วกันศาสตร์ครับ ตัวนี้จะยังไม่มีมาให้หรือว่า คุณพี่คนไหนอยากจะได้นะ เดี๋ยวบูจัดการให้นะครับ แค่ติดต่อมาหาบูอยากได้อะไรบูจัดการให้หมดนะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกนะ ตัวกระจกเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าทั้งด้านข้างและด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดูจากโลโก้ของเขาตรงนี้ได้เลย เรามาดูกันต่อครับสำหรับภายในว่าโครงสร้างของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะคุณพี่ เราไล่จากด้านบนลงมาข้างล่างเห็นลายมุมเหลี่ยมน็อตหรือไม่นะคมชัดเจนแน่นอนครับ ตัวยึดตัวยางของเขาไม่มีฉีกขาดเลยนะสำหรับรอยตัวนี้นะครับคุณพี่ขนาดยังไม่ได้ทำสปานะ คุณพี่จ๋าแทบจะไม่มีรอยให้เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับสติกเกอร์ต่างๆ บอกตัวเครื่องยนต์แล้วก็โมเดลของรถนะ มีติดมาให้พร้อมเลยนะเสา A และเสา B ด้านหลังนะครับคุณพี่ไล่จากล่างขึ้นบนกันไปเลย เห็นกันให้ชัดๆกันไปเลยว่าเป็นยังไงนะคะ หัวน็อตต่างๆนะสีสวยแน่นอนนะครับ ไม่มีสีเยิ้มหรือว่าสีผิวขรุขระให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังกันครับสำหรับทางด้านหลังจะเป็นยังไงคุณพี่ เมื่อกี้เราให้เห็น อีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว เรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นตัว ชุบแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวยึดตัวอะไรต่างๆ ไม่มีเสียงอึดอีดอาร์ตนะคะ เวลาเปิดมาเสียงนิ่มๆ นิ่งๆเลยนะครับ ปิดเข้าไปนี่คือเสียงยังแบบแน่น ๆ เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ได้ยินเสียงกันไปเลยสำหรับเจ้าตัวเบ้ามือนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยงามมากๆนะคะ ดีไซน์ทางด้านหลังนะครับ ไฟทุกจุดติดแน่นอนตัวนี้จะได้เป็นไฟแบบLED นะคะ เป็นไฟ LED ทั้งซ้ายและขวาไม่มีแตกร้าวนะคะ ใช้งานกันได้แบบยาวๆเลย และมีกล้องมองหลังตัวนี้มาให้ครบหมดแล้ว ระบบความปลอดภัยถือว่ามากันแบบชัดเจนสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นเจ้า 1.8S นะ หรือว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะคะเรามาดูสำหรับตัวลายรางน้ำของเขากันบ้างนะ รอยรางน้ำของเขาต้องขอประทานอภัยสำหรับคันนี้ อาจจะสกปรกไปสักนิดนึง แต่บอกเลยว่าพอไปขัดสีล้างออกเนี่ย ถือว่าเงาเงาฉ่ำๆแน่นอนนะจ๊ะ พี่เห็นได้เลยว่าของไฟเนี่ย ไฟเป็นของไทยโคอิโตะแท้เดิมนะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยงัดแงะนะครับ ตัวลายทางด้านข้างด้านล่างตรงนี้นะ ตรงพลาสติกที่จะเกิดรอยมากที่สุด เพราะเวลาเรายกของเนี่ย เราจะเอาของมาพักตรงเนี้ยนะ อันเนี้ยแทบไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำก็ว่าได้นะคะคุณพี่สำหรับทางด้านขวามือนะ เห็นได้เลยว่าของไทยโคอิโตะเช่นเดียวกันรอยรางน้ำต่างๆนะ เม็ดอาร์ตมีมาให้ครบหมดทุกจุดเลยนะคุณพี่จ๋าอ่ะสำหรับฝาท้ายกันบ้างหัวน็อตต่างๆ เห็นกันได้เลยชัดเจนนะ สีสวยมากคุณพี่นะตัวกันความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บต่างๆ ไม่มีฉีกขาดไม่มีงัดแงะสะอาดสะอ้านมากๆนะอ่ะเรามาดูกันต่อ สำหรับทางด้านหลังกันบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาพร้อมกับลายล้อแม็กล้อแม็กยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับ แม่แรงเรามีให้ครบอุปกรณ์ปะมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายพี่จะเห็นรอยซีลทางมะพร้าวตัวนี้นะ จะเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่แล้วให้ดูทางซ้ายแล้วก็ตรงกลางเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ให้คุณพี่รับประกันกันไปเลยว่าเป็นของแท้ของเดิมไม่มีการชนหนักทางด้านหลังแน่นอนนะคะสำหรับตัวเนี้ยเห็นได้เลยจากด้านซ้ายและด้านขวานะพรมสักหลักไม่มีฉีกขาดครับ สะอาดสะอ้านนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่ออ๋อเจ้าตัวนี้มีไฟเบรกมาเพิ่มให้ด้วยนะ เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังก็เป็นไฟเบรกเหมือนกันนะครับ เราไปดูกันต่อสำหรับทางด้านขวามือกันบ้าง เราเริ่มจากฝั่งผู้โดยสารก่อนเลยนะครับอ่ะโครงสร้างของเขาจะเป็นยังไงคุณพี่ดูกันเลย โครงสร้างของเขาสวยมากๆ สีเยิ้มนะไม่มีให้เห็นเลยนะ สีแห้งกริบแน่นอนหัวน็อตต่างๆ ซูมให้เห็นชัดๆยางไม่มีฉีกขาดครับคุณพี่ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อสำหรับทางด้านในกันบ้างครับคันนี้ ทางด้านในนะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีฉีกขาดหรือรอยยวบรอยย่นใด ๆ เลยนะ นั่งลงไปยังกระชับตัวยังตึงๆฟูๆอยู่เลยนะคะคุณพี่รอยคราบน้ำแทบไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำนะ สะอาดสะอ้านมากนี่ขนาดยังไม่ได้สปาใด ๆ เลยนะคะคุณพี่จะเห็นทางฝั่งประตูฝั่งทางซ้ายนะคุณพี่นะรอยขีดข่วนแทบไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำนะ ทางด้านหลังฝั่งคนขับและคนนั่งนะครับทางด้านหน้าเนี่ย ไม่มีรอยให้เห็นเลยด้วยซ้ำและยังมีที่ชาร์จ USB มาให้แล้วนะคะ2จุดสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อสำหรับทางด้านหน้านะว่าจะเป็นยังไง อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะ มาพร้อมกับระบบ Keyless แล้วนะครับปลดปิดเปิดล็อกเนี่ยได้ที่ตัวเบ้ามือเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะอัจฉริยะมากๆเป็นตัว 1.8 นะจ๊ะ e-sport เรามาดูโครงสร้างทางฝั่งประตูทางนี้กันบ้างจ้ะพี่จ๋าทางฝั่งประตูตรงนี้นะ เราไม่มีการเปลี่ยนหรืองัดแงะนะคะ เป็นของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูลายน็อตลายโครงสร้างต่างๆของเขากันบ้างนะลายน็อตต่างๆนะ เห็นได้เลยว่าไม่มีการงัดแงะตัวยึด ไม่มีเอียดอาร์ตครับปิดประตูกันได้แบบหนึบๆแน่นๆแน่นอนนะครับคุณพี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากันต่อเลยดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปออปชั่นจัดเต็มและคุ้มมากๆ ดูกันต่อสำหรับด้านหน้านะฝั่งคนขับและผู้โดยสารทางด้านซ้ายนะคะเป็นเบาะหนังแท้เดิมและมาพร้อมด้วยเป็นเบาะไฟฟ้าด้านหน้าฝั่งคนขับให้แล้วด้วยนะคะปรับกันแบบสบายๆเลยและได้ราคาที่สุดคุ้มด้วยนะ และตัวนี้ได้มาเป็นปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยแล้ว อัตราแสดงผลความเร็วหน้าจอเป็นแบบอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลรวมกันนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะ full multifunction เลยก็ว่าได้ ควบคุมทั้งหน้าจอวิทยุแล้วก็หน้าจออัตราการขับขี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะเป็นตัว Air Auto Gear Auto ครับ ตัว Air Auto Gear Auto นะ แล้วก็ตรงกลางเนี้ยสามารถบอก ตัวเวลาบอกนาฬิกาให้แล้วมีนาฬิกาให้ด้วยในตัวเลยนะจ๊ะปุ่มไฟฉุกเฉินทุกอย่างเข้าได้ใช้งานได้แน่นอนนะ และตัวนี้สามารถใช้เป็นระบบทัชสกรีนได้แล้วนะรองรับตัวบลูทูธไร้สายให้ด้วยครับคุณพี่ครับตัวแอร์นะคะเป็นตัวแอร์ออโต้นะ ใช้งานไฟเข้าทุกจุดแน่นอน คุณพี่จะเห็นได้เลยสำหรับหัวเกียร์คันนี้นะ ไม่มีสีลอกล่อนนะครับ หัวเกียร์เนี่ยสะอาดสะอ้านแบบเหมือนใหม่ออกจากโรงงานเลยก็ว่าได้นะครับเรามาดูต่อสำหรับทางด้านหน้ามีจุกนะ จุกในการเสียบสายชาร์จเสียบโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้มีช่องเล็กๆในการวางนามบัตรวางของที่ไม่ได้ใหญ่มากนะกับเจ้าคันนี้ แล้วก็เบรกมือครับเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วย 2 จุด วางแก้วขนาด 16 ออนซ์ได้แบบ สบายๆเลยก็ว่าได้นะครับ พี่ครับขอย้ำกันอีกรอบนึงกับราคาของเจ้าคันนี้นะ ด้วยออปชันและภายในต่างๆนะ ที่ได้ไปเนี่ยถือว่าจัดเต็มและคุ้มมากๆ และผ่อนอยู่แค่เพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ พี่ๆที่รายได้อยู่แค่เพียง 17,000 บาทนะครับ สามารถจัดคนเดียวได้เลยฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลย สีสวยและออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าโอเค เราไปดูย้ำกันอีกครั้งกับราคาคันนี้อยู่ที่ 449,000 บาทนะครับผ่อนอยู่แค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้คุณพี่จะอดใจไหวจริงๆหรอครับอ่ะหรือว่าใครอยากชมรถตัวจริงนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ หรือว่าไปที่เสรีไทย 95 สาขา 2 ของเรานั่นเอง บูอยู่ที่นั่นตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนครับ สามารถติดต่อมากันได้เลย เดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนนะครับ หรือว่าจะแอดบ้านเขียวก็สามารถแอดมาได้เลยนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมของเรารถของเรามีให้เลือกเยอะๆเยอะมากๆ แต่เราคัดสรรคันนี้มาให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะเอาคันไหนมารีวิวมาให้ชมกัน และรายละเอียดจะเป็นยังไง ขอคุณพี่ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้บูด้วยแล้วมาชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ